เฮ้ยหยุดด้วยหยุดมึงจะไปไหน เฮ้ยหยุดด้วย กูบอกให้มึงหยุดไง
ใช่เขาหรือเปล่านะ
เป็นไรไหมครับ
ยังไงวันนี้มึงหนีไม่รอดแน่ๆ
พี่ช่วยหนูด้วย
แล้วนี่มึงเป็นใครมึงยุ่งอะไรด้วย
กูเป็นใครเหรอ มึงจะทำร้ายผู้หญิงอ่ะกูต้องยุ่งแล้วว่ะ
นี่มึงอยากเก็บตัวมากใช่ไหมฮะ
คุณเป็นอะไรไหมคะ ให้ฉันไปส่งโรงพยาบาลไหมอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เออว่าแต่คุณจะไปไหนล่ะครับ เดี๋ยวผมเดินไปส่งไหมอันตรายนะ
ค่ะ
แล้ว ขอถามหน่อยได้ไหมครับ ทำไมผู้ชายสองคนนั้นถึงต้อง วิ่งไล่ตามคุณด้วยอะ
คือฉันไปสมัครงานมาค่ะ แล้วพวกเขาลวนลามฉัน ฉันก็เลยวิ่งหนีออกมา
โห คุณเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวอะ ต่อไปเนี้ย ต้องระมัดระวังให้มากเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉันวันนี้ แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมคะ
งั้นอีกสามวัน ผมจะมารอคุณอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ ขอบคุณที่ช่วยนะคะ เราเพิ่งเจอกันครั้งแรก แต่ทำไมรู้สึกคุ้นมาก
เมย แกนัดเจอผู้ชายแล้วแกจะให้ฉันมาด้วยทำไมเนี่ย
เอาหน้าก็มาเป็นเพื่อนฉันหน่อย มาอยู่กันสองต่อสองคนไม่ดีมั้ง ตรงนี้แหละ
แกนัดเขาที่นี่เหรอ
อืมมาที่นี่แหละ ทำไมเขายังไม่มาอีกนะ
คุณหงเลี่ยงดูด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อ่ารูปแบบโรงแรมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนข้างนอกก็จะมีการ renovate สระว่ายน้ำเพื่อที่จะตอบโจทย์ของลูกค้าที่แบบมีไลฟ์สไตล์ที่สบายๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ
จะทันไหมเนี่ย
เมย เมย ทำไมผู้ชายของแกไม่มาสักทีอ่ะนี่เรารอกันสักพักใหญ่แล้วนะ ฉันว่า เขาคงไม่มาแล้วมั้ง
หรือว่าเขาลืมไปแล้ว งั้นแกรอฉันสักพักนะ แป๊บนึง ไปไปกันเถอะ ไป สงสัยเขาคงไม่มาแล้วล่ะ
อ๋อได้ครับ ถ้าเกิดว่าขาดอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งมาที่คุณแน็กหรือว่าทางผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบแก้ไขแล้วก็ส่งครับ ประมาณนี้นะครับ
ได้ครับ
ครับ
ครับผม ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ
ดีนะครับ
ครับผม สายขนาดนี้
งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อน
เขาจะยังรออยู่ไหมเนี่ย คงไม่ทันแล้วสินะ
ตอนมสามฉันนั่งข้างเธอยังจำได้ดีโต๊ะไม้ที่เคยลงสีสลักหัวใจว่าฉันชอบเธอวันวาเลนไทน์ฉันเตรียมดอกไม้เพื่อบอกรักเธอแต่ฉันไม่อาจพบเจอเพราะเธอได้ย้ายไปอยู่แสนไกล
จะใช่เขาหรือเปล่านะ
สวัสดีคนแปลกหน้า ฉันมารอคุณตามนัดแล้วนะ แต่ที่คุณไม่มา เป็นเพราะคุณไม่อยากมา หรือมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ตอนที่ฉันเจอคุณครั้งแรก ฉันรู้สึกคุ้นหน้าคุณมาก แต่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเจอคุณที่ไหน หวังว่าจะได้เจอคุณอีกครั้งนะ
ไปไหนแล้วอ่ะ ในเมืองกว้างขนาดนี้ ผมจะได้เจอคุณอีกไหมเนี่ย
เธอจำได้ไหมเมื่อตอนมสามที่นั่งข้างฉัน เราคือเพื่อนกันที่ฉันแอบรักจำได้ไหมเอ่ยผ่านมาหลายปียังรักคนนี้ไม่มีเปลี่ยนเลยอยากรู้จังเลยเธอ
ชบา เดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
เองก็รอฉันอยู่ใช่ไหม
แกไปเอาสร้อยเส้นนี้มาจากไหนอะ
ฉันเห็นมันตกอยู่ที่พื้นอ่ะแต่ฉันไม่รู้นะว่าใครเป็นเจ้าของสร้อยอ่ะ
เขาต้องมาหาฉันแน่ๆเลยอะชบา ต้องเป็นเขาแน่ๆเลยอะ
เอ้าเมย เมย นี่แกจะทำอะไรของแกเนี่ย
ชบา คนที่ฉันบอกว่าคุณคุ้นหน้า เขาคือเด็กผู้ชายที่ฉันเคยให้สร้อยเส้นนี้ไว้ตั้งแต่สมัยเด็กอะ ฉันนึกไม่ถึงเลยนะว่าเขาจะยังเก็บสร้อยจนถึงทุกวันนี้อะ
แต่เท่าที่แกเล่ามา เรื่องมันก็เกิดขึ้นนานแล้วไม่ใช่หรอ สร้อยเส้นเนี้ยอาจจะเป็นสร้อยที่แค่เหมือนกันก็ได้อาจจะไม่ใช่ของแกก็ได้
ไม่ใช่ มันคือสร้อยของฉัน ฉันจำได้
ทำไมแกถึงยังคิดเรื่องนี้อยู่อ่ะ อีกไม่กี่วันแกก็จะต้องแต่งงานแล้วนะเมย
แกก็รู้นี่ว่าฉันไม่ได้อยากแต่งอ่ะที่บ้านบังคับอ่ะ
แต่พ่อแม่แกเป็นคนบอกเองนะ ว่าถ้าไม่แต่งงานกับผู้ชายที่พ่อแม่แกเลือกให้อ่ะเขาจะตัดความสัมพันธ์ครอบครัวแก
ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นน่ะวันนี้ฉันได้เจอกับเขาแล้ว ฉันต้องหาเขาให้เจอใช่ไหม
เฮ้ย สร้อยหายไปไหนวะ เฮ้ย
พี่แน็ก ช่วงนี้พี่เป็นไรอ่ะ พี่ดูเม่อๆอ่ะ แล้วก็พี่ก็ไม่ได้สนใจการงานด้วยอ่ะ และอีกอย่างอะนะ งานของลูกค้าที่ผมส่งให้พี่แก้ครั้งสุดท้ายอ่ะพี่ได้ดูหรือยัง
ส่งเมื่อไหร่เหรอวะ นี่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้ ผมส่งไปในเมล นี่มันก็สามวันแล้วนะพี่ลูกค้าก็เร่งเราอยู่อย่างเงี้ย พี่ไม่ตรวจให้ลูกค้าอีกเหรอ
งั้นเอางี้ พี่ฝากแกตัดสินใจเลย ฝากด้วยนะ
แน็ก ตื่นได้แล้ว
นี่เมย์ใช่ไหมอ่ะ
เมง
คุณจริงด้วย เฮ้ย
พี่แน็ก ผมเห็นพี่มาที่นี่โคตรบ่อยอะ แล้วผู้หญิงที่พี่พูดถึงอะ ผมยังไม่เห็นวี่แววสักคนเลยนะพี่ พี่ยังจะรอแบบนี้อีกเหรอ
แต่เมื่อก่อนเขาเคยมาหากูที่นี่ กูไม่สนนะ ยังไงกูก็จะรอ กูต้องเจอเขาให้ได้อะ
อย่าหาว่าผมว่าพี่เลยนะ ที่พี่ไม่ทำการทำงานแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะผู้หญิงคนนั้นเหรอ
ก็งานพี่ก็มีแกคอยช่วยอยู่ไง แกกลับไปก่อนเถอะ พี่ขอรออีกสักพัก
เฮ้ยพี่ ผมว่าเรากลับเถอะ เราก็รอนี่นานแล้วว่าอีกอย่าง นี่มันก็ผ่านไปสามเดือนแล้วนะพี่พี่ยังจะรอเขาอีกเหรอ
เออมึงกลับไปเถอะ
แล้วแต่พี่แล้วกัน
เมย เดินช้าๆหน่อยสิเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เมย เจอกันสักทีนะ คุณหายไปไหนมา
คุณเป็นใครคะ
ผมแน็กไงเมย
แน็ก
นี่มึงจะทำอะไรอ่ะ เขาบอกแล้วไงว่าเขาไม่รู้จักมึงมึงอย่ามายุ่งได้ไหม
แล้วมึงเป็นใครอ่ะ นี่มันเรื่องของคนสองคน มึงยุ่งอะไรด้วยเนี่ย
กูเป็นใครงั้นเหรอมึงไม่ต้องรู้หรอก มึงรู้แค่กูกับเมยอ่ะกำลังจะแต่งงานกัน แล้วต่อไปนี้อ่ะกูจะดูแลเมยเอง
เมยไม่ต้องการให้ใครดูแลเว้ย แค่กูดูแลคนเดียวก็พอแล้ว
มึงดูแลงั้นเหรอ ถ้ามึงดูแลเมยจะมีสภาพแบบนี้ไหม แล้วกูจะบอกอะไรให้นะ กูกับเมยโตมาด้วยกัน ไม่มีใครรู้จักเมยดีไปกว่ากู และคราวหลังมึงยังไม่ยุ่งกับเมยอีก
เมย นี่คุณเป็นอะไรอ่ะ คุณจำผมไม่ได้อ่ะผมแน็กไอ้เมย เมย
กูบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่ง
ก็ พอเถอะค่ะ คุณคะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะ ฉันจำคุณไม่ได้
ไปกันเถอะเมย
ไปเดี๋ยวพี่
เมยณภัทรมนถุงทอง เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวา หนึ่งเก้าเก้าสี่ ปีสองพัน เราเจอกันครั้งแรก แต่หลังจากนั้นน่ะ พ่อกับแม่ผมต้องไปทำงานต่างจังหวัด ผมต้องย้ายไปอยู่กับท่าน เด็กน้อยผู้หญิงคนนั้น เอาสร้อยใส่คอให้ผม แล้วเราก็ได้แยกจากกัน เราไม่ได้เจอกันยี่สิบกว่าปี แต่ครั้งล่าสุดที่เราได้เจอกัน เมื่อสามเดือนที่แล้ว มาถึงวันนี้ เราได้เจอกันแล้วไง
พูดพร่ำอะไรของมึงวะ หยุดพูดได้แล้ว
ขอโทษนะคะ คุณคงจำผิดคนอ่ะ
ไม่ ไป
ดังฟ้า ได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวเลยขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจ จะมีให้เธอตลอดไปหากเหนื่อยล้าท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ยืนซบไหลฉันดีใจที่เธออยู่ ตรงนี้
คนที่ฉันบอกว่าคุณคุ้นหน้า เขาคือเด็กผู้ชายที่ฉันเคยให้สร้อยเส้นนี้ไว้ตั้งแต่สมัยเด็กอ่ะ แน็ก แน็ก ฉันจำคุณได้แล้วนะนะ
เป็นไปได้ไหมอยากได้หัวใจเธอมาครอบครองใจดวงนี้ฉันนั้นขอจองติดป้ายเอาไว้ให้รู้ว่าเธอเป็นของใครได้ไหมอยากทดลองมาเป็นคู่กันบอกรักกันไม่สำวันไม่แค่เธอและฉันแค่คิดก็ทำให้ฉันนั้นชื่นใจ
โชคชะตา กำหนดให้เรามาเจอกัน แต่ไม่ได้กำหนดให้เรารักกันสินะ